สวัสดีครับ ชาวคอกีฬาทุกคนฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สปริงฟิลด์รอยัลคันทรีคลับเพชรบุรี สนามนี้นะครับ เป็นสนามของรายการ Chang Cold Brew Cool Club ที่เป็นสนามของภาคใต้ตอนบน วันนี้เราจะมาร่วมแข่งขันกับพี่น้องชาวภาคใต้ตอนบน หรือตั้งแต่เพชรบุรีประจวบชะอำจนถึงไปนู่นเลยฮะ ราชบุรี พี่น้องละแวกใกล้เคียงมาแข่งกันที่นี่ วันนี้ฮะเราจะมาเก็บบรรยากาศจะมาซึมซับกับการแข่งขัน แต่วันนี้ผมมีตัว item ลับเป็นตัวพิเศษ คือการสัมภาษณ์เนี่ยวันนี้ผมจะแกล้งมีการแกล้งเหล่า Celebrity ไม่ว่าจะเป็นคุณดีเจอาร์ตคุณบอยพิษณุหรือคุณเมาส์ณชา เราจะไปสัมภาษณ์กัน ในการสัมภาษณ์ธรรมดาไม่ได้ครับ มันจะต้องมีตัวช่วยตัวนี้เขาบอกว่า <laughs> ผมบอกเลยว่าตัวนี้เขาคือสเปรย์กลิ่น <laughs> ใช่ผมพูดไม่ผิดสเปรย์กลิ่น เดี๋ยวผมจะฉีดเข้ากับไมค์ผม และจะเอาไปจ่อจมูกกับคนที่ผมสัมภาษณ์เราไปดูปฏิกิริยาของเขาดีกว่าว่าเขาจะรู้สึกยังไง แต่ก่อนจะไปผมเพิ่งซื้อมา ผมไม่รู้ว่ามันจะเหม็นขนาดไหน ผมต้องลองด้วยตัวผมเองก่อน ไปฮะ เอามุมไหนดีพี่มุมสวยๆมุมนี้ย้อนแสงเปล่าวะก็เหมือนกับจะคุยทั่วไปก็ถามว่ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นยังไงอะไรบ้างคุณอาร์ตบอกหน่อยเป็นไงการแข่งขันโคบูขับในครั้งนี้คุณรู้สึกไงบ้าง
ผมรู้สึกดีนะฮะผมถ้าอย่างไงรู้สึกดี แหลกโอ้ไม่เปียกด้วย ไม่เหม็นด้วย รู้สึกดีมากทำไมไม่เหม็นจังเลยอะ
เป็นอะไรล่ะคุยอย่ายุ่งกับผมคุณคุย
ไอ้เหี้ยไม่เหม็นมากอะ
เดี๋ยว
เหี้ยของจริง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
รู้สึกไม่ดีแล้ว
คุณคุยก่อนสัมภาษณ์ผมจะสัมภาษณ์คุณเป็นไงบ้างประสบการณ์ในครั้งนี้การแข่งขันโคบูขับ คุยก่อน
ไอ้เหี้ยน้ำจะอ้วกแล้วเนี่ย
คุณอาร์ตไม่ยอมให้ผมสัมภาษณ์เอาใหม่ฮะไปหาบอยพิษณุต่อ
โอ้ยเชี่ยกูว่าแล้วทำไมแม่งเหม็น
ความรู้สึกในครั้งนี้มาครั้งนี้สนุกขนาดไหนแล้วก็ตั้งเป้า กับการแข่งขันในครั้งนี้ไงและอย่างหนึ่งคู่คุณอาร์ตด้วยอย่าลืมนะ Chang Cold Brew Cool Club
โซดา ไกลไป
โอเค
แล้วมันทำไมมันเหม็นอย่างเงี้ยอะไรเนี่ย มันเป็นน้ำอะน้ำอะไรเนี่ย
ไม่ใครไปทำอะไรตกเอามาเอาช้างโค
ไม่เหม็นมาก
ช้างโคบูกลับไปเลยช้างโคบูคูกลับ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
มึงต้องช้างด้วยช้างโคบูคูครับ
เอาดมดิ ดมดิดมดิ
ไม่เอาเมาส์มาคุยดีๆช้างเหี้ยลูกค้าพี่ เน่าอ่ะ
ชิเหม็นชิบหายเลยอ่ะ
ช้างโคบู
เปลี่ยนเถอะ
เร็วๆ
ช้างโคบูคูขับครับวันนี้ถือเองถือเอง
เดี๋ยวมึงต้องให้กูถือเดี๋ยวช้าง
ช้างโคบูคูขับนะครับวันนี้ก็ดีใจมาก
คุณจะเป็นพอ
ไปเสียบตูดใครมาเนี่ย
สเปรย์กิน
โอ้
โอ้
มันเป็นสเปรย์มันเป็นของเล่นเด็ก
กิน
ของเล่นเด็กใช่ไหม
ของผู้ใหญ่เลยเฮียสกัดมาจากหนังกูเนี่ย
มันสร้างมาทำไมวะ
อยู่กับบอยพิษณุครับสวัสดีครับพี่บอย
ครับผมสวัสดีฮะโกบอยครับ
แนะนำหน่อยให้คนมาแข่งในครั้งนี้ครับ
โอ้โหผมจะบอกครับแหมโอ้โหเปียกด้วยอ่ะโอ้ยเหม็นเฮี้ยเฮี้ยเลยอ่ะโกไปโดนเฮี้ยอะไรมา
คุยก่อนคุยก่อน ไอ้ช้างโคบูกู
ไม่คุยกูไม่คุยแล้ว
ไม่อะ
โกไปโดนอะไรมา
เอาหน่อย
ไม่เอาแล้ว
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับสเปก ว่าแล้วตอนนี้อยู่กับโปรแจ็คครับโปรแจ็คครับวันนี้กิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ กิจกรรมวันนี้ถือว่าเดี๋ยวไอ้นี่ของใครเนี่ย
เอาดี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 
กินอะไรแกงส้มเหรอกิจกรรมวันนี้ก็เป็น
เอาดีๆผมต้องจับคุณ
ผมจับเองได้ไหมโอเค เดี๋ยวผมนี่ดีกว่าผมอื่นนี่ดีกว่าเว็บก็แสบจมูกเลยอ่ะกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่กอล์ฟสมัครเล่นนะกอล์ฟสมัครเล่นมา
กิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างครับ กิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
กิจกรรมวันนี้มีผู้เล่นเข้ามาแข่งขันกับเราเนี่ยเยอะมากพี่กบอยเป็นร้อยคน
ฮะ ครับ
ก็ที่จริงเราเตรียมไว้ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการจัดการแข่งขันนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่า
อ่า ครับ
รูปแบบการจัดการแข่งขันเนี่ยเราเล่นง่ายๆคิด best score ก็อาจจะสกอร์ดีที่สุดของผู้เล่น2คนนี้แหละ
ทนนะทนนะ best score ทนนะ ขอสัมภาษณ์ทีมคุณหน่อย มาน้องมาเนาะมานี่คนนี้คนสวยเป็นทีมของพี่บอยเป็นมากี่ปีละ
ใช่ค่ะ 4-5 ปีปะ
4-5 ปีปกติแล้วเคยมาถ่ายรายการกอล์ฟบ้างไหม
ค่ะ ไปบ่อยค่ะไปตลอด
ไปที่ไหนไปที่ไหน
พัทยาก็ไปค่ะ
เอาดีๆสิพัทยา
ทำไมทำไมยื่นเข้ามาใกล้จัง
ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวไม่เห็นโลโก้ไปจากพัทยา
อ๋อโอเคค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อพัทยาไปสนามไหน
สนามแปลกๆไปสนามไหนอะ
ไปสนามไหนเร็วๆสิไปสนามไหนพัทยากันโช
จำไม่ได้อะค่ะ
เซนต์แอนดรูบลูแคนยอนบันยันทรีเอาไป
ที่ เอ่อ อ่า
บันยันทรีแล้วไงต่อนะเร็วๆ
ทำไม พี่บอยอันนี้เหรอที่พี่บอยเดินหนีอะใช่ไหมคะเนี่ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ไม่ใช่มืออาชีพอย่างเดียวแล้วอะกลายเป็นมันเป็นไลฟ์สไตล์มันเป็นชีวิตประจำวันพวกเราไปแล้ว
มีลุ้นไหมคิดว่าตัวเองได้ไป Hainan ไหม
50-50 ครับ
สวย
รัตนภูมิทองอลาม
อาการเหมือนไม่น่าขายแต่ตรงนี้ลองเห็นในไทยบิดเดอร์น่าจะมีนะ
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับ ถ้าท่าน